สวัสดีครับผมสุเทพนะครับ แมลงเริ่มมาละ อันนี้ก็แสดงว่ามันเริ่มค่ำลงแล้ว นี่ คันนี้ก็อีกหนึ่งคันครับป้ายแดง มาติดตั้ง ตะแกรงรังผึ้งตาเล็กกันเนาะ ก็ เสร็จใกล้ค่ำพอดีครับเดี๋ยวเราจะได้ลองเทสกันดูเพราะว่า ติดตั้งไฟเบรกทับทิมกันด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน นิดหนึ่ง ชู อ่าโอเค ตอนนี้ก็ปิดไฟก่อนละเดี๋ยวรบกวนเจ้าของรถนิดนึงครับ อ่า อันนี้เป็นไฟหรี่นะครับ อันนี้เป็นไฟหรี่ เดี๋ยวเรามาดูไฟเบรกกันบ้างนะครับ อ่านี่เป็นไฟเบรกครับก็จะเข้มขึ้น โอเคครับ อันนี้รบกวนปิดไฟหรี่ครับเราค่อยเหยียบเบรก อ่าอันนี้จะเป็นสเต็ปกลางวันนะครับจะทำงานเฉพาะเบรก ก็จะประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็สมบูรณ์สองรายการครับผม ก็ตกเย็นพอดีเลย อันนี้รายการต่อไป คันนี้จะมีอะไรตามมาอีกก็เดี๋ยวคอยติดตามชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับ เรียบร้อย อ่ะก็เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคิวบ่าย ก็ทำไฟ ทับทิมรีเบรกไปแล้วก็ใส่ตะแกรงกันชนหน้าไปเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็สำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะเอารถมาทำ แล้วก็ยังไม่มีพิกัดนะครับ ก็สามารถ เสิร์ช Google Map ได้เลยนะครับ คืนตรงครับ คืนตรงครับ ถอยตรงมา ถอยตรงมาครับถอยตรงมา ถอยตรงมาก่อนครับถอยตรงมาก่อน อ่าตรงมาครับตรงมา ตรงมา อันนี้หักขวานิดๆครับ หักขวานิดๆครับ มาครับมาครับ ตรงมาเลยครับตรงมาเลยครับ อ่าคืนตรงถอยมา คืนตรงเลยครับคืนตรงเลย ถอยมาก่อน อ่าถอยยาวเลยครับหักซ้ายนิดนึง หมุนซ้ายนิดๆครับหมุนซ้าย เบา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 รถมารถมา แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆอ่าหยอดมาครับหยอดมาครับ หักซ้ายมาครับหักซ้ายมา โอเค
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ